เริ่ม battle ครับ ก็เป็นเกมที่ออกสตาร์ทพร้อมๆกับอีกคู่หนึ่งนะครับ ฟรีคิกตรงนี้ครับของชุติพลเปิดยอเข้ามาลึกเข้ามือของปฏิวัติครับยังรับสบาย ณัฐพลเอาไปเร่งจังหวะเองครับคาราเว่เก็บไม่ได้ พิชาก็เร่งจังหวะออกข้างเหมือนกันครับให้ เจริญศักดิ์วงกรตัดเข้าในเจริญศักดิ์ลองซัดลูกนี้โอ้โหต้องปัดเหมือนกันครับโอ้
โอ้เลี้ยงจากด้านข้างเข้ามาตัดในเข้ามานะครับเดี๋ยวดูมุมด้านหลังว่าใกล้เคียงขนาดไหนนะครับ บอลออกจากเท้าเนี่ยเหมือนจะบานออกแต่ก็ต้องบินเช็คแล้วก็ปัดทิ้งเหมือนกันนะครับ
ก็ทำให้ทางโค้ชแบนตัดสินใจลาออกจากการเป็นกุนซือครับของทางเมืองทองเลย หมายกลางหนึ่งครับเมืองทองตัดเข้าในของเจริญศักดิ์ก็ลองปั่นดูนี่แหละครับ บุมนี่มันใกล้เคียงต้องดูหลังประตูทีว่าห่างหรือเปล่า
คราวนี้เนี่ยบอลมัน ถากเสา ไปอยู่พอสมควรครับ
บอลของทางประจวบครับเอาแล้วครับพีรวัตรให้ออกมาพื้นที่ว่างธนาสิทธิ์ธนาสิทธิ์แต่งบอลข้างในมีสองคนครับให้ชุติพลตวัดตรงนี้โอ้มันย้อนหลังไปนิดหนึ่งครับ บอลของเมืองทองเข้ามาตรงกลางเอ้าเร่งจังหวะกันเสียกันเองครับ แล้วโทบิว่าลุยโอ้แหวกสองมาเลยโทบิว่าเข้าขวาใส่ลูกนี้โอ้โหเต็มไม้เต็มมือของปฏิวัติยังไม่พ้นหนึ่งเส้นหลังอีกทีหนึ่งปล่อยออกไปก่อนครับ
โอ้โหได้เต็มข้อเลยครับนี่ก็เซฟแบบ ได้ยอดเยี่ยมเหมือนกันนะครับปฏิวัติ ไปแย่งเอามาได้ครับ ความแข็งแกร่งนี่ เปิด เปิดพื้นที่ได้ยิงอัดยัดเข้ามาเลยนะครับ โอ้โหแต่ปฏิวัติอยู่ไม่ไกลมากนะครับ โอ้โหนี่บอลนี่แรงมากๆนะครับ
สหรัฐจะพิงหนีทางโฮชาสุดท้ายล้มไปเองครับผู้สินไม่ว่าอะไรวิลเลนป๊อปเจอตัดตรงนี้ไม่อยู่ครับ ผ่าบอลขึ้นมาแต่มีสองต่อสี่วิลเลนป๊อปเลือกหักเข้ากลางฝากมาครับตัวเสริมเป็นซาดอมีซาเยฟ ซาดอทิมต่อเอาทะลุตรงนี้จับบอลแล้วสุดท้ายแม่ไปถึงมือของทางขวัญชัยก่อน
โอ้ให้ช่องนี้มานี่ดีมากๆด้วยแล้วเหมือนไม่มีธงยกล้ำมาด้วยนะครับดูครับวิ่ง เนี่ยจังหวะออกบอลเหมือนจะล้ำเหมือนกันนะครับ เปิดไปพื้นที่ว่างตรงกลางตรงนั้นนะครับ
เหมือนลงตัวเกมรุกด้านบนไปแล้วครับเอาละครับซาดอซาดอได้อยู่ เปิดข้ามมาพื้นที่ว่างให้สุพรที่เติมพอดีสุพรนี่ก็ปล่อยไปได้นะครับลูกยิงไกลสุพรเลือกปั่นมายังติดทางคาราเบ้บอลยังไม่ไปไหนครับปรเมศมงกลับมาให้กับสุพรอีกทีหนึ่งสุพรเข้าขวาขอลองเทคสองตรงนี้ยังตรงตัวครับ ไกลๆครับวิลเลนพอป เปิดลึกเข้ามาได้บอลเอาดิโอ้โห ไม่ได้ครับโอ้โหลูกนี้กลับมงเอาหล่อของทางซาโดมิซาเยฟที่บอลมันเฉียวเสานิดเดียวครับ
เปิดไปพื้นที่ว่างนะครับวิ่งโฉบเข้ามาแล้วมงย้อนมาตรงนี้
โอ้โห
ถากเสาไป ที่แบบหน้าได้ลุ้นแล้วหน้าได้ประตูสุดๆเลยครับตรงนี้ของหน้าเมืองทอง โอ้ถ้าเข้าเนี่ย perfect มากๆครับจังหวะเข้าทำ โอ้โหนิดเดียวครับ
เร่งจังหวะทุ่มเร็วมาเลยครับคาราเว่เปิดมาโซซ่าพักตรงนี้แล้วจังสกัดได้ จังสุดท้ายต้องชมทางนีโฮมเลยครับ ปีนี้จริงๆในเสริมทีมโอ้เปลี่ยนทั้งโค้ชทั้งอะไรตั้งแต่ในช่วงเล็กแรกแต่ว่า ยัง ไม่ ตามเป้าหมายนะครับยังต้องมาลุ้นหนีตกชั้นกันอีกฤดูกาล แต่ว่าตรงนี้จังหวะแทงแล้วหลุดมาได้ได้ยิงต้องตีไม่ได้ครับโอ้
โอ้โห โอ้โหเนี่ยครับ
โห
ดูให้มาครับค่อยๆเล่นช่องมาเลี้ยงลายมาตรงนี้ไม่ล้ำด้วยนะครับแล้วจะยกให้ข้ามมาเนี่ยผ่านมาหมดแล้วครับการว่า มันไม่ตรงกรอบเท่านั้นนะครับ
จ่ายเข้ากลางมาปรเมศไม่มีใครนะครับจะให้ต่อทางวีรเทพวีรเทพแซงทางพีรวัตรแล้วจ่ายเล่นกันสองคนกับทางปรเมศเกือบเหมือนกันแล้วสกัดตรงนี้แต่ว่าบอลไม่ตรงกรอบอยู่แล้วครับ ณัฐพลอีกทีหนึ่ง ปากกระบะพลิกสวยครับชุติพลโอ้โหหลุดได้สองเลยแล้วชุติพลแทงออกมาตรงนี้ได้ครับโทมิว่าดึงเข้าขวาแล้วได้ปั่นลูกนี้โอ้โหหลุดกรอบครับ
โอ้โห โอ้โหนี่โอกาส ทองอีกแล้วครับ <laughs> ให้ช่องนี้มา ดูก่อนนะครับสวยมากแล้วก็ จับแต่งแล้วปั่นลูกนี้เนี่ย ดูความห่างครับ
โอ้โหห่างเชียว
โอ้ โห
เอกนิษฐ์เปิดคราวนี้ลึกไปเสาไกลมงชงเข้ามาตามสูตรครับอีกทีหนึ่งไม่ได้จะซ้ำได้ไหมมงได้ครับทางโรซ่าเข้าทางแล้วเจริญศักดิ์อัดตรงนี้โอ้โหบอลมันปิ้นออกครับ ชุติพล พาบอลขึ้นมาก่อนครับหาจังหวะจะจ่ายแล้วให้โทมิว่าเกี่ยว
โอ้
ตรงนี้เกี่ยวไม่อยู่ครับ พยายามจะแกงขึ้นมาครับธีรพลเอาแล้วครับพิงตรงนี้กลายเป็นดีครับเอกนิษฐ์สอดขึ้นมาขวามีแล้วนะครับเอกนิษฐ์ให้แล้วตรงนี้วงศกรแต่งบอลรอไหลกลับไปเอกนิษฐ์ยิงหนึ่งศูนย์ครับโอ้โหเมืองทองโอ้โหขึ้นนำเฉยเลยครับ
โห โอ้เอาจนได้จริงๆนะครับโอ้โหนาทีที่แปดสิบเอกนิษฐ์ปัญญายิงประตูขึ้นนำให้เมืองทอง หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับดูครับเอกนิษฐ์เลี้ยงจี้มาเนี่ยออกบอลมาเนี่ยไม่ล้ำนะครับ วงศกรจับหนึ่งทีแล้วก็เอกนิษฐ์เนี่ยวิ่งขยับทำทางให้นะครับ ประตูที่สี่ของเอกนิษฐ์ในฤดูกาลนี้อ่ะสามในฤดูกาลนี้นะครับ เนี่ยจับก่อนนะครับแล้วขยับมาพื้นที่ว่างๆตรงนี้แล้วยิงสวนเข้าไป โอ้โหยอดเยี่ยมครับจังหวะ ตรงนี้ของทางเมืองทอง นะนี่เช็คให้เห็นๆนะครับ ว่ายังอยู่ในลายนะครับ
คาราเว่เปิดเข้ามาป้องโอ้โหแต่เข้ามาตำแหน่งที่ว่าตอนนั้นผู้เล่นเมืองทองไม่มีใครอยู่แต่ว่าณัฐพลมงออกข้างไปครับ ตอนนี้ก็ต้องมาเร่งอีกครั้งหนึ่งนะครับธนสิทธิ์ให้แล้วปั่นลูกนี้ก็ไปหนีมือของทางปฏิวัติครับ เปิดตักบอลลุนที่โรซ่ามงสกัดติดทรงวุฒิเข้าทางซัดลูกนี้โอ้โห มาเข้าขวาของจักริดครับสุดท้ายเหมือนมีฉลับครับ เจอบังไว้อยู่เอกนิษฐ์ครับเห็นซ้ายปล่อยบอลออกมาให้กับวิลเลียนป๊อปต่อมาถึงธีรพลธีรพลพลิกให้เอกนิษฐ์แต่งเข้าขวายิง เลือกหลอกครับแล้วก็หักข้อเสาแรกแต่ว่ามันหลุดออกไป
ดูว่าใกล้เคียง
พยายามจะตันแล้วตันไม่อยู่กับธนาสิทธิ์แล้วสุดท้ายนี่ก็จบเกมครับ
อืม เมืองทองบุกมาเอาชนะพีทีประจวบไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ